เพชรอินไพร เพชรดา สวัสดีค่ะ จะนำทุกท่านมาดูการเคลียร์หินค่ะ หินมงคลที่ทุกท่านมี หินจักระที่ควรมี หินที่ท่านมีอยู่นะคะ เรารับพลังงานหลากหลาย โดยเฉพาะพลังงานลบค่ะ จะเข้ามาง่ายมากๆ เมื่อเรามีพลังจักระในตัวของเรา และหินจักระหินมงคลที่อยู่กับเรานั้น อยู่กับตัวของเราตลอดเวลา ดังนั้นเราควรจะต้องเคลียร์ทั้งฐานกายใจของเรานะคะ รวมถึงหินด้วย เราไม่ทราบได้เลยนะคะว่าแต่ละวันบนพื้นฐานความเป็นจริงของโลกนี้ มีพลังลบอะไรบ้าง แต่แน่นอนที่สุดนะคะ ผู้คนสังคมข่าวสารที่เรารับรู้ จะเป็นพลังลบเป็นส่วนใหญ่นะคะ พลังบวกก็มีค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นฐานแห่งความเศร้าโศกเสียใจวิตกกังวล นั่นแหละค่ะ เรียกว่าพลังลบ เมื่อพลังลบเข้ามายังตัวของเรา และเข้ามายังหินของเราที่เป็นธรรมชาติ จะรับพลังงานนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่น่าจะต่ำกว่า 15 วันนะคะ ควรค่ะ 15 วันก็มากไปแล้วล่ะค่ะ ควรนำหินของเราเข้ามาเคลียร์ สถานที่เคลียร์หินก็ห้องพระค่ะนะคะ สถานที่เคลียร์หินคือใช้พลังงานบวกจากการสวดมนต์ภาวนา เคลียร์หินแล้วก็เราสามารถที่จะส่งพลังบวกลงไปเคลียร์หินของเราได้ ซึ่งตัวดิฉันจะทำทุกวัน แต่อีกพลังงานหนึ่งค่ะ ใช้พลังงานธรรมชาตินะคะ นั่นคือแสงค่ะ แล้วก็ธรรมชาติที่อยู่กับทั้งดินน้ำไฟลมที่อยู่กับต้นโรสแมรี่นี้ ซึ่งชาวยุโรปค่ะ ชาวยิปซีนะคะ จะมีความเชื่อเลยค่ะ ว่าโรสแมรี่เป็นไม้มงคลที่สามารถเคลียร์พลังงานลบจากหินมงคลหรือจากหินได้เป็นอย่างดี ช่วงเวลาที่จะเคลียร์ได้ดีก็เวลานี้แหละค่ะ ช่วงเช้านะคะ เป็นช่วงที่แสงพระอาทิตย์ต้องมาที่ต้นไม้สะท้อนมาเลยค่ะนะคะ ก็จะสามารถเคลียร์ได้ดีพลังนะคะ ดินน้ำไฟลมฟ้าอากาศต่างๆนะคะ จะเคลียร์ได้ดี วางกี่นาทีคะนะคะ 10 ถึง 20 นาทีนะคะ ควรจะวางหินเอาไว้ บางท่านวางเป็นวันเลยนะคะ แต่เราใช้พลังงานบวกแล้วก็ส่งจิตจักระนะคะ ลงไปก็ 10 ถึง 20 นาทีก็ได้แล้วค่ะ นี่คือตัวอย่างของการเคลียร์หินนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพชรอินไพรดิฉันเพชรดาจะนำส่งสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งดีๆค่ะ ซึ่งตัวดิฉันเองทุกประสบการณ์ที่นำส่งคือทำด้วยตัวเองทั้งหมดนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีพบกันใหม่ค่ะ